สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MC Channel เหมียว Story ค่ะ คลิปนี้ทำตามสัญญานะคะ ที่บอกไว้ว่าจะพาไปงานองค์พระปฐมเจดีย์โซนทิศตะวันตก ไปดูกันเลยค่ะ โซนทิศตะวันตกนี้อยู่ด้านหลังขององค์พระร่วงนะคะ ตรงข้ามกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม โดยส่วนใหญ่โซนด้านนี้นะคะ ก็จะมีอาหารหลากหลายเหมือนโซนด้านหน้า คือโซนด้านตะวันออกค่ะ แต่จะน้อยกว่ามากทีเดียว นอกนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับนะคะ มากกว่าอาหาร โซนด้านทิศตะวันตกมีร้าน gift shop ต่างๆ เหมาะสำหรับสาวๆ หนุ่มๆ ที่ชอบพวก accessory นะคะ เพราะฉะนั้นใครชอบช็อปของกิน ขอแนะนำไปโซนด้านหน้าพระร่วงนะคะ คือโซนทิศตะวันออกค่ะ ส่วนคนที่ชอบเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย เดินไปโซนทางทิศตะวันตกได้เลยนะคะ โซนด้านนี้นะคะ ด้านทิศตะวันตก ก็จะมีอาหารที่ไม่เหมือนโซนด้านทิศตะวันออกค่ะ และก็ร้านอาหารไม่ซ้ำแบบกันนะคะ อย่างร้าน เกี๊ยวซ่าญี่ปุ่นน่ากินมากๆค่ะ ดูสีสันของเกี๊ยวซ่านะคะ น่าทานทีเดียวค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพง อันนี้อยู่โซนด้านทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็มีร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อร่อยนะคะ ชามราคาถูกด้วย ถ้าเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีพิเศษนะคะ โซนตะวันตก นั่นคือร้านขายแมลงภู่ ไอ้แมลงทอดสิเนาะ แมลงทอดต่างๆนะคะ ใครที่ชอบกินแมลงทอดก็แนะนำโซนด้านทิศตะวันตกเลยนะคะ ที่เขาเรียกอะไรว่ารถด่วนนะคะ ก็โซนนี้ ส่วนโซนด้านทิศตะวันออกไม่มีนะคะ ร้านที่จะขายรถด่วนหรือพวกแมลงทอดนะคะ เดินได้ทางโซนทิศตะวันตกเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีร้านต่างๆนะคะ พวกร้านเกี่ยวกับน้ำนะคะ น้ำผลไม้ น้ำมะพร้าว และก็อื่นๆอีกนะคะ หลายๆร้านทีเดียวนะคะ น้ำมะพร้าวก็ มีโซนด้านหน้า ด้านหน้าที่ตะวันออกก็มีค่ะ แต่โซนด้านหลังจะเยอะกว่านะคะ เพราะว่าเท่าที่ไปสำรวจมาให้นี่ก็หลายร้านทีเดียวนะคะ ก็แวะไปเที่ยวกันได้นะคะ ซึ่งงานใกล้จะเริ่มแล้ว ก็คือเริ่มวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ชอบ อาหารแบบ หลากหลายนะคะ ก็ไปเดินให้ทั่วๆงาน ตั้งแต่โซนตะวันออกไปโซนทิศใต้ โซนทิศตะวันตก โซนทิศเหนือนะคะ รับรองมีอะไรเยอะแยะมากมายให้รับประทานและก็ให้ชมกันเลยทีเดียวค่ะ และถ้าให้ทำทุกร้านนำภาพมาลงทุกร้านนะคะในคลิปนี้รับรองเลยค่ะ 3-4 ชั่วโมงไม่หมดแน่นอนนะคะเพราะร้านรวงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกร้านเสื้อผ้าร้านกิฟต์ช็อปร้านของเล่นเด็กโอ้ยสารพัดนะคะของกินก็เยอะของใช้ก็เยอะเฟอร์นิเจอร์ก็เยอะเชิญท่านผู้ชมไปเดินเที่ยวงานกันเองดีกว่านะคะงานเขามีเริ่มวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะแน่นอนค่ะแต่ขอแนะนำนะคะให้เดินรอบๆให้เดินให้ทั่วองค์พระเลยนะคะเพราะว่ามาเที่ยวงานองค์พระมาวันเดียวเดินไม่ทั่วหรอกค่ะเพราะนี่คือโซนด้านในก็จะมีโซนด้านนอกอีกนะคะรอบนอกก็จะเป็นพวก รถยนต์เครื่องประดับ และก็สวนดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับ และที่สำคัญเฟอร์นิเจอร์เยอะมากๆเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์จะมีทั้ง4มุมเลยนะคะรอบองค์พระนะคะโซนด้านทิศตะวันออกโซนด้านทิศเหนือโซนด้านทิศใต้และโซนทางด้านทิศตะวันตก ร้านเฟอร์นิเจอร์เป็นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่ เยอะมากๆค่ะท่านผู้ฟังไปช็อปได้เลยนะคะขอแนะนำนะคะว่ามาเที่ยวงานองค์พระมาวันเดียวเดินไม่ทั่วหรอกค่ะ อย่างน้อยต้องมา 2-3 วันนะคะ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะคะสถานที่จอดรถค่อนข้างหาที่จอดยากนะคะ อยากมีที่จอดก็ต้องมาแต่หัวค่ำหน่อยนะคะหรือมาเดินเที่ยวช่วงกลางวันก็ได้ค่ะแต่ช่วงกลางวันจะไม่สวยเท่าช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่ากลางวันก็จะไม่มีไฟแสงสีให้เราได้ยนโฉมองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ยามค่ำคืนองค์พระปฐมเจดีย์เจอแสงไฟสวยมากนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะสวมใส่แมสด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามด้วยนะคะคลิปต่อไปก็จะพาไปเที่ยวงานลอยกระทงนครปฐมดีกว่าค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
I still believe.